ข้อ ยี่สิบห้า เรื่องยสกุลบุตรก็โดยสมัยนั้นแล ในพระนครพาราณสีมีกุลบุตรชื่อยสะ เป็นบุตรเศรษฐี สุขุมาลชาติ ยสกุลบุตรนั้นมีปราสาทสามหลังคือหลังหนึ่งเป็นที่อยู่ในฤดูหนาว หลังหนึ่งเป็นที่อยู่ในฤดูร้อน หลังหนึ่ง เป็นที่อยู่ในฤดูฝน ยสกุลบุตรนั้น รับบำเรอ ด้วยพวกดนตรีไม่มีบุรุษเจือปนในปราสาทฤดูฝนตลอดสี่เดือน ไม่ลงมาเบื้องล่างปราสาท ค่ำวันหนึ่ง เมื่อยสกุลบุตรเอิบอิ่มพร้อม พร้อมพรั่งด้วยบำเรออยู่ด้วยกามคุณห้าได้นอนหลับก่อน ส่วนพวกบริวารชนนอนหลับภายหลัง ประทีปน้ำมันตามสว่างอยู่ตลอดคืน ครั้งนั้นยสกุลบุตรตื่นขึ้นก่อนได้เห็นบริวารตนของตนกำลังนอนหลับ บางนางมีพิณตกอยู่ที่รักแร้ บางนาง มีตะโพนวางอยู่ ข้างคอ บางนางมีเบิงมางตกอยู่ที่อก บางนางสยายผม บางนางมีน้ำลายไหล บางนางบ่นละเมอต่างๆ ปรากฏแก่ยสกุลบุตรดุจ ป่าช้าพิดิบ ครั้นแล้วความเห็นเป็นโทษได้ปรากฏแก่ยสกุลบุตรจิตตั้งอยู่ในความเบื่อหน่าย จึง ยสกุลบุตรเปล่งอุทานว่าท่านผู้เจริญที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอแล้วสวมรองเท้าทอง เดินตรงไปยังประตูนิเวศพวกอมนุษย์เปิดประตูให้ด้วยหวังใจว่าใครๆอย่าได้ทำอันตรายแก่การออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ของยสกุลบุตรเลยลำดับนั้นยสกุลบุตรเดินตรงไปทางประตูพระนครพวกอมนุษย์เปิดประตูให้ด้วยหวังใจว่าใครๆอย่าได้ทำอันตราย แก่การออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตของยสกุลบุตรทีนั้น ยสกุลบุตรได้เดินตรงไปทางป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ครั้นปัจจุสมัยแห่งราตรีพระผู้มีพระภาคตื่นบรรทมแล้วเสด็จจงกรมอยู่ณที่แจ้งได้ทอดพระเนตรเห็นยสกุลบุตร เดินมาเดินมาแต่ไกลครั้นแล้วเสด็จลงจากที่จงกรมประทับนั่งบนอาสนะที่ปูลาดไว้ขณะนั้นยสกุลบุตรเปล่งอุทานในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาคว่าท่านผู้เจริญที่นี่ วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอที่นี่นั้นพระผู้มีพระภาคตรัสกับยสกุลบุตรว่าดูก่อนยสที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องมาเถิดยส นั่งลงเราจักแสดงธรรมแก่เธอ ที่นั่นยสกุลบุตรร่าเริงบันเทิงใจว่า ได้ยินว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องดังนี้แล้วถอดรองเท้าทอง เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่โคนสวนข้างหนึ่งเมื่อยสกุลบุตรนั่งเรียบร้อยแล้วพระผู้มีพระภาค ได้ทรงแสดงอนุปุพพพิกถาคือทรงประกาศทานกถาศีลกถา สัคคกถา โทษความต่ำทราม ความเศร้าหมองของกามทั้งหลายอานิสงส์ในความออกจากกาม เมื่อพระองค์ทรงทราบว่ายสกุลบุตรมีจิตสงบมีจิตอ่อนมีจิตปลอดจากนิวรณ์ มีจิตเบิกบานมีจิตผ่องใสอยู่ผ่องใสแล้วจึงทรงประกาศ พระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เอง คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ดวงตาเห็นธรรมปราศจากธุลีปราศจากมลทินว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลมีความดับไปเป็นธรรมดา ได้เกิด แก่ยสกุลบุตรณที่นั่งนั้นแลดุจผ้าที่ขาวปราศจากมลทินควรได้รับน้ำย้อมเป็นอย่างดีฉะนั้น ครั้นรุ่งเช้ามารดาของยสกุลบุตรขึ้นไปยังปราสาทไม่เห็นยสกุลบุตร จึงเข้าไปหาเศรษฐีผู้คหบดี ได้ถามว่าท่านคหบดีเจ้าขาพ่อยสกุลบุตรของท่านหายไปไหนฝ่ายเศรษฐีผู้คหบดีทรงทูตขี่ม้าไปตามหาทั้งสี่ทิศแล้วส่วนตัวไปหาทางป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ได้พบรองเท้าทองวางและวางอยู่คันแล้ว จึงตามไปสู่ที่นั่นพระผู้มีพระภาคได้ทอดพระเนตรเห็นเศรษฐีผู้คหบดีมาแต่ไกลคันแล้วทรงดำริว่าไฉนหนอเราพึงบันดาลอิทธาภิสังขารให้เศรษฐีคหบดีนั่งอยู่ณที่นี้ ไม่เห็นยสกุลบุตรผู้นั่งอยู่ณที่นะที่นี้ แล้วทรงบันดาลอิทธา ภิสังขาร ดังพระพุทธดำริครั้งนั้นเศรษฐีผู้คหบดีได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคแล้วทูลถามว่าพระผู้มีพระภาคทรงเห็นยสกุลบุตรบ้างไหมพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนคหบดีถ้าอย่างนั้นเชิญนั่งบางที ท่านนั่งอยู่ณที่นี้จะพึงได้เห็นยสกุลบุตรผู้นั่งอยู่ณที่นี้ ครั้งนั้น เศรษฐีผู้คหบดีร่าเริงบันเทิงใจว่าได้ยินว่าเรานั่งอยู่ณที่นี้แหละจักเห็นยสกุลบุตรผู้นั่งอยู่ณที่นี้จึงถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เมื่อเศรษฐีผู้คหบดีนั่งเรียบร้อยแล้วพระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงอนุปุพพพิกถาคือทรงประกาศทานกถา ศีลกถา สัคคกถา โทษความต่ำทรามความเศร้าหมองของกามทั้งหลายและอานิสงส์ในความออกจากกามเมื่อพระผู้มีพระภาคทรงทราบแล้วเศรษฐีผู้คหบดีมีจิตสงบมีจิตอ่อนมีจิตปลอดจากนิวรณ์มีจิตเบิกบานมีจิตผ่องใสแล้วจึงทรงประกาศพระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เองคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ดวงตาเห็นธรรมปราศจากธุลีปราศจากมลทินว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลมีความดับเป็นธรรมดาได้เกิดแก่เศรษฐีผู้คหบดีณที่นั่งนั้นแล ดุจผ้าที่สะอาดปราศจากมลทินควรได้รับน้ำ ย้อมฉะนั้น ขันเศรษฐีผู้คหบดีได้เห็นธรรมแล้วได้บรรลุธรรมแล้วได้รู้ธรรมแจ่มแจ้งแล้ว มีธรรมอันยังลงแล้วข้ามความสงสัยได้แล้วปราศจากถ้อยคำแสดงความสงสัยถึงความเป็นผู้แก้วกล้าไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในคำสั่งสอนของพระศาสดาได้ทูลคำนี้แด่พระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ภาสิทธิ์ของพระองค์ไพเราะนักพระพุทธเจ้าข้าพระองค์ ทรงประกาศธรรมอันอเนกปริยายอย่างนี้เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทางหรือ ส่องประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่า คนมีจักษุจักเห็นรูปดังนี้ข้าพระพุทธเจ้านี้ขอถึงพระผู้มีพระภาคพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะขอพระองค์ทรงจำข้าพระพุทธเจ้าว่าเป็นอุบาสกผู้มอบชีวิตถึงสรณะ จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป ก็เศรษฐีผู้คหบดีนั้นได้เป็นอุบาสก กล่าวอ้างพระรัตนตรัยเป็นคนแรกในโลกข่าวเมื่อพระผู้มีพระภาคทรง แสดงธรรมแก่บิดาของยสกุลบุตร จิตของยสกุลบุตร ผู้พิจารณาภูมิธรรมตามที่ตนได้ฟังแล้วได้รู้แจ้งแล้วก็พ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่นครั้งนั้นพระผู้มีพระภาค ได้ทรงพระดำริว่าเมื่อเราแสดงธรรมแก่บิดาของยสกุลบุตรอยู่จิตของยสกุลบุตรผู้พิจารณาเห็นภูมิธรรม ตามที่ตนได้เห็นแล้วได้รู้แจ้งแล้ว พ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นยสกุลบุตรไม่ควรกลับเป็นคฤหัสถ์บริโภคกามเหมือนเป็นคฤหัสถ์ครั้งก่อนถ้ากระไร เรา พึงคลาย อิทธาภิสังขารนั้นได้แล้วพระองค์ก็ได้ทรงคลายอิทธิภิสังขาร นั้น เศรษฐีผู้คหบดีได้เห็นยสกุลบุตรนั่งอยู่ครั้นแล้วได้พูดกับยสกุลบุตรว่าพ่อยสมารดาของเจ้า โศกเศร้าคร่ำครวญถึง เจ้าจงใช้ชีวิตแก่มารดาของเจ้าเถิดครั้งนั้นยสกุลบุตรได้ชำเลืองดูพระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคได้ตรัสแก่เศรษฐีผู้คหบดีว่าดูก่อนคหบดี ท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉนยสกุลบุตรได้เห็นธรรมด้วยญาณทัศนะ เพียงเสขภูมิเหมือนท่าน เมื่อเธอพิจารณาภูมิธรรมตามที่ตนได้เห็นแล้วได้รู้แจ้งแล้วจิตพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นดูก่อนคหบดียสกุลบุตรควรหรือเพื่อจะกลับเป็นคฤหัสถ์บริโภคกาม เหมือนเป็นคฤหัสถ์ครั้งก่อน เศรษฐีผู้คหบดีกราบทูลว่าข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัส รับรองว่าดูก่อนคหบดียสกุลบุตรได้เห็นธรรมด้วยญาณทัศนะ เพียงเสขภูมิเหมือนท่านเมื่อเมื่อเธอพิจารณาภูมิธรรมตามที่ตนได้เห็นแล้ว ได้รู้แจ้งแล้วจิตพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นดูก่อนคหบดียสกุลบุตร ไม่ควร จะกลับเป็นคฤหัสถ์บริโภคกามเหมือนเป็น เหมือนเป็นคฤหัสถ์ครั้งก่อน เศรษฐีผู้คหบดีกราบทูลว่าการที่จิตของยสกุลบุตรพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นนั้นเป็นลาภของยสกุลบุตรยสกุลบุตร ได้ดีแล้วพระพุทธเจ้าข้า ขอพระผู้มีพระภาค มียสกุลบุตรเป็น ปัจฉาสมณะ จงทรงรับภัตตาหารของข้าพระพุทธเจ้าเพื่อเสวย ในวันนี้เถิด พระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคทรงรับโดยสวัสดีครั้น เศรษฐีผู้คหบดีทราบข่าวการรับนิมนต์ของพระผู้มีพระภาคแล้ว ได้ลุกจากที่นั่งถวายบังคมพระผู้มีพระภาคทำประทักษิณแล้วกลับไป การเมื่อเศรษฐีผู้คหบดีกลับไปแล้วไม่นานยสกุลบุตรได้ทูลคำนี้ต่อพระผู้มีพระภาคว่า พระพุทธเจ้าข้าขอข้าพระองค์พึงได้บรรพชาได้พึงอุปสมบทในสำนัก พระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคตรัสว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดได้ตรัสต่อไปว่าธรรมอันเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เถิด พระวจานั้นแลได้เป็นอุปสมบทของท่านผู้มีอายุนั้นสมัยนั้นมีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกเจ็ดองค์ จบยสบรรพชาข้อยี่สิบเก้ามารดาและภรรยาเก่าของยสได้ ทำจักษุ ขณะนั้นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรงอัตวาสกแล้วถือบาตรจีวรมีท่านพระยสะเป็น ปัจฉาสมณะ เสด็จพระพุทธดำเนินไปสู่นิเวศของเศรษฐีผู้คหบดีครั้นถึงแล้วประทับนั่งเหนือพุทธอาสน์ ที่เขาปูลาดถวายลำดับนั้น มารดาและภรรยาเก่าของท่านพระยสะพากันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัส อนุปุพพพิกถาแก่นางทั้งสองคือทรงประกาศทานกถาศีลกถา สัคคกถาโทษความต่ำทรามความเศร้าหมองของกามทั้งหลายและอานิสงส์ในการออกจากกาม เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่านางทั้งสองมีจิตสงบมีจิตอ่อนมีจิตปลอดจากนิวรณ์มีจิตเบิกบานมีจิตผ่องใสแล้วจึง ทรงประกาศธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรง ยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เองคือ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ดวงตาเห็นธรรมปราศจากธุลีปราศจากมลทินว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลมีความดับไปเป็นธรรมดาได้เกิดแก่นางทั้งสองณที่นั่งนั่นเองดุจผ้าที่สะอาดปราศจากมลทินควรได้รับน้ำย้อมเป็นอย่างดีฉะนั้นฉะนั้นมารดาและภรรยาเก่าของท่านพระยสะได้เห็นธรรมแล้วได้บรรลุธรรมแล้วได้รู้ธรรมแจ่มแจ้งแล้ว มีธรรม อันยังลงแล้ว ข้ามความสงสัยได้แล้วปราศจากถ้อยคำความสงสัย ถึงความเป็นผู้แก้วกล้าไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในคำสอนของพระศาสดาได้ทูลคำนี้ต่อพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนักภาสิทธิ์ของพระองค์ไพเราะนักพระพุทธเจ้าข้าพระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายเปรียบเหมือนบุรุษหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่าคนมีจักษุจักเห็นรูปดังนี้หม่อมฉันทั้งสองนี้ขอถึงพระผู้มีพระภาคพระธรรม พระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะขอพระองค์ จงทรงจำหม่อมฉันทั้งสองว่าเป็นอุบาสิกาผู้มอบชีวิต ถึงสรณะจำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไปก็มารดาและภรรยาเก่าของท่านพยสะได้เป็นอุบาสิกา กล่าวอ้างพระรัตนตรัยเป็นชุดแรกในโลกครั้งนั้นมารดาบิดาและภรรยาเก่าของท่านพระยสะได้อังคาสพระผู้มีพระภาคและ ท่านพระยสะด้วยขาธนียโภชนียาหารอันประณีตด้วยมือของตนของตน จนให้ห้ามพัด ทรงนำพระหัตถ์ออกจากบาตรแล้วจึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งขณะนั้นพระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้มารดาบิดาและภรรยาเก่าของท่านพระยสะเห็นแจ้งสมาทานอาจหาญร่าเริง ด้วยธรรมมีคาถาแล้วลุกจากอาสนะ กลับไป สหายคฤหัสถ์สี่คนของท่านพระยสะคือวิมลหนึ่ง สุภาหุหนึ่ง ปุณณชิหนึ่ง ขวัมปติหนึ่งเป็นบุตรของสกุลเศรษฐีสืบๆมา ในพระนครพาราณสีได้ทราบข่าวว่ายสกุลบุตร ปลงผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสายะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตแล้วครั้นทราบดังนั้นแล้วได้ดำริว่าธรรมวินัย และบรรพชาที่ยสกุลบุตรปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสายะ ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตนั้น แล้วนั้นคงไม่ต่ำทรามแน่นอนดังนี้จึงพากันเข้าไปหา ท่านพระยสะอภิวาทแล้วได้ยืนณที่ควรสวนข้างหนึ่ง จึงท่าน พระยสะ พาสหายคฤหัสถ์ทั้งสี่นั้นเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถวายบังคมแล้ว นั่งณที่ควรสวนข้างหนึ่งได้กราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าสหายคฤหัสถ์ของข้าพระองค์สี่คนนี้ชื่อวิมลหนึ่งสุภาหุหนึ่งปุณณชิหนึ่งขวัมปติหนึ่งเป็นบุตรของสกุลเศรษฐีสืบสืบมาในพระนครพาราณสีขอพระผู้มีพระภาคโปรดประทานโอวาทสั่งสอนสหายของข้าพระองค์เหล่านี้ พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอนุปุพพิกถาแก่พวกเขาคือทรงประกาศทานกถาศีลกถา สัคคกถาโทษความต่ำทรามความเศร้าหมองของกามทั้งหลายและอานิสงส์ในความออกจากกาม เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าพวกเขามีจิตสงบมีจิตอ่อนมีจิตปลอดจากนิวรณ์ มีจิตเบิกบานมีจิตผ่องใสแล้วจึงทรงประกาศธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ทรงยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เองคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคดวงตาเห็นธรรมปราศจากธุลีปราศจากมลทินว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งปวงมีความดับเป็นธรรมดาได้เกิดแก่พวกเขาณที่นั่งนั้นแล ดุจผ้าที่สะอาดปราศจากมลทิน ควรได้รับน้ำย้อมเป็นอย่างดีฉะนั้นพวกเขาได้เห็นธรรมแล้วได้บรรลุธรรมแล้วได้รู้ธรรมแจ่มแจ้งแล้วมีธรรมอันหยั่งลงแล้วข้ามความสงสัยได้แล้วปราศจากถ้อยคำแสดงความสงสัยถึงความเป็นผู้แกล้วกล้าไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในคำสั่งสอนของพระศาสดา ได้ทูลคำนี้ต่อพระผู้มีพระภาคว่า ข้าพระพุทธเจ้าขอพวก ข้าพระองค์พึงได้บรรพชาได้พึงอุปสมบทในสำนักพระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคตรัสว่า พวกเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดดังนี้แล้วตรัสต่อไปว่าธรรมอันเรากล่าวดีแล้วพวกเธอจงประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อทำที่สุด แห่งทุกข์โดยชอบเถิด พระวาจานั้นแลได้เป็นอุปสมบทของ ท่านผู้มีอายุเหล่านั้นต่อมาพระผู้มีพระภาค ทรงประทานโอวาทสั่งสอนภิกษุเหล่านั้นด้วยธรรมมีคาถาเมื่อพระผู้มีพระภาคทรงประทานโอวาท สั่งสอนภิกษุเหล่านั้นด้วยธรรมมีคาถาจิตของภิกษุเหล่านั้นพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นสมัยนั้น มีพระอรหันต์เกิดขึ้นแล้วในโลกสิบเอ็ดองค์ ข้อสามสิบเอ็ดสหายคฤหัสถ์ของ ท่านพระยสะเป็นชาวชนบทจำนวนห้าสิบคนเป็นบุตรของสกุลเก่าสืบๆกันมาได้ทราบข่าวว่ายสกุลบุตรปลงผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสายะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตแล้วครั้นทราบ ดังนั้นแล้วได้ดำริว่าธรรมวินัยและบรรพชาที่ยสกุลบุตรปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสายะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตนั้นคงไม่ต่ำทรามแน่นอนดังนี้ จึงพากันเข้าไปหาท่านพระยสะอภิวาทแล้วได้ยืนณที่ควรสวนข้างหนึ่ง จึงท่านพระยสะพาสหายคฤหัสถ์จำนวนห้าสิบคนนั้นเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถวายบังคมแล้ว นั่งณที่ควรสวนข้างหนึ่งได้กราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้าสหายคฤหัสถ์ของ ข้าพระองค์เหล่านี้ เป็นชาวชนบทเป็นบุตรของ สกุลเก่าสืบๆกันมา ขอพระผู้มีพระภาคโปรดประทานโอวาทสั่งสอนสหาย ของข้าพระองค์เหล่านี้พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอนุปุพพิกถาแก่พวกเขาคือ ทรงประกาศทานกถาศีลกถา สัคคกถา โทษความต่ำทรามความเศร้าหมองของกามทั้งหลายและอานิสงส์ในการออกจากกาม เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าพวกเขามีจิตสงบมีจิตอ่อนมีจิตปลอดจากนิวรณ์มีจิตเบิกบานมีจิตผ่องใสแล้วจึงประกาศ พระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เองคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ดวงตาเห็นธรรมปราศจากธุลีปราศจากมลทินว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลมีความดับเป็นธรรมดา ได้เกิดขึ้นแก่พวกเขาณที่นั่งนั้นแล ดุจผ้าที่สะอาดปราศจากมลทิน ควรได้รับน้ำย้อมเป็นอย่างดีฉะนั้น พวกเขา ได้เห็นธรรมแล้วได้บรรลุธรรมแล้วได้รู้ธรรมแจ่มแจ้งแล้ว มีธรรมอันยังลงแล้วข้ามความสงสัยได้แล้วปราศจากถ้อยคำแสดงความสงสัย ถึงความเป็นผู้แก้วกล้าไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในคำสั่งสอนของพระศาสดาได้ทูลคำนี้ต่อพระผู้มีพระภาคว่า พระพุทธเจ้าข้าขอพวกข้าพระองค์พึงได้บรรพชาพึงได้อุปสมบทในสำนักพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าพวกเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดดังนี้ แล้วได้ตรัสต่อไปว่าธรรมอันเรากล่าวดีแล้วพวกเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิดพระวาจานั้นแลได้เป็นอุปสมบทของท่านผู้มีอายุเหล่านั้นต่อมาพระผู้มีพระภาคทรงประทานโอวาทสั่งสอนภิกษุเหล่านั้นด้วยธรรมมีกถา เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงประทานโอวาทสั่งสอน ภิกษุเหล่านั้นด้วยธรรมมีกถาจิตของภิกษุเหล่านั้น พ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นสมัยนั้นมีพระอรหันต์เกิดในโลก หกสิบเอ็ดองค์